เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบรถยนต์กระบะ 4 ประตูสีบรอนเงินหมายเลขทะเบียนกไก่คควาย 6249 ลำพูน ที่เกิดอุบัติเหตุเสียหลักตกคูน้ำข้างทางลึกประมาณ 2 เมตร ในสภาพหงายท้อง ด้านหน้าตัวรถจมอยู่ในน้ำทั้งคัน เกิดเหตุบริเวณข้างถนนซุปเปอร์เชียงใหม่ลำปาง ก่อนถึงแยกไฟแดงดอยติประมาณ 300 เมตร ภายหลังเจ้าหน้าที่ได้ยกรถคันดังกล่าวขึ้นพบว่ามีผู้โดยสารมากับรถทั้งหมด 6 คน จมน้ำเสียชีวิตทั้งหมด เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่า 30 นาที จึงสามารถนำผู้เสียชีวิตทั้งหมดออกจากซากรถได้ เบื้องต้นทราบชื่อ 4 ราย คือนายณัฐพงษ์ นวงเนตรนภา อายุ 24 ปี นายจักริด เนียมทา อายุ 24 ปี นายเจษฎา ปวนสิงห์ อายุ 23 ปี และนายธีรพัฒน์ กันทิยา อายุ 23 ปี ส่วนอีก 2 รายยังไม่ทราบชื่อ จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่คาดว่ารถยนต์คันดังกล่าวคงวิ่งมาด้วยความเร็ว ก่อนพลิกคว่ำจากกลางถนนแล้วไถลลงตกไปในคูน้ำ ส่วนคนขับและผู้โดยสารติดอยู่กับตัวรถไม่สามารถออกมาได้ทำให้จมน้ำเสียชีวิต